สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้าน สิบหกธันวาคมหกแปด ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เลขวิ่งเงินล้านก็เคยเข้าหลายงวดติดนะครับ ก็ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆทั้งนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็มาดูกันครับว่า สิบหกธันวาคมหกแปด เลขวิ่งเงินล้านจะเป็นตัวไหนนะครับ ทุกอย่าง ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางครับ ชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปครับ สิบหกธันวาคมหกแปด นะครับเลขวิ่งเงินล้าน นะครับ ให้วิ่งห้าตัวเดียวนะครับ วิ่งห้าตัวเดียวนะครับวิ่งวิ่งเงินล้านสิบหกธันวาคมหกแปด ชอบห้าอะไรก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนเลขวิ่ง สนามบินน้ำยังไม่มานะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำเข้าสามงวดสี่งวดติดนะครับ รอบที่แล้วให้วิ่งสองเลขวิ่งเงินล้านก็ไอเลขวิ่งสนามบินน้ำรอบที่แล้วให้วิ่งสองก็เข้าทั้งห้าสองแล้วก็สองสองครับเข้าบนล่างครับ ยังไม่มานะครับ ถ้ามาก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้แนวทางดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับเลขวิ่งเงินล้านครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขวิ่งเงินล้านสิบหกธันวาคมหกแปด ให้วิ่งห้าตัวเดียว สำหรับวันนี้ผมรันท่านไปก็ฝากแนวทางดีไว้แค่นี้ครับ ขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ